สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จ เป็นพิมพ์ปกโพนะอันนี้ผมตีเป็นหลวงปู่นาคนะครับ แบบนี้นะครับ ชมเนื้อหานะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ พิมพ์ทรงไปทางหลวงปู่นาคนะครับ อันนี้ผมตีไว้ ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะครับ300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ พิมพ์ทรงไปทางหลวงปู่นาคนะครับ300 บาทนะครับองค์นี้นะฮะ องค์ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ นี่เนี่ย เนื้อผงพุทธคุณครับ <coughs> ใต้ฐานนี้ใต้ด้านล่างนะครับ ฝังตะกรุด2 ดอกนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วนะครับ อันนี้จะเป็น โอ้โหเนี่ยหมอกติดนะขออนุญาตนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดสาริกานะครับ2 ดอกเลยนะครับ ฝังไว้นะครับฝังตะกรุดสาริกา2 ดอกนะ อันนี้ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปลุกเสกนะครับออกให้วัด วัดสยุดนะครับ วัดเดี๋ยวขอไปนะวัดสลุดนะครับวัดสลุดนะครับ ปี02นะครับ วัดสลุดนะครับ ออกให้ที่วัดสลุดนะครับปี02นะครับ นี่นะ หลวงปู่เผือกปลุกเสกนะครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมเลยนะครับ นี่นะตะกรุดสาริกา2 ดอกนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่400 บาทนะครับ ตะกรุดขาโต๊ะนะครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วปลุกเสกนะฮะ ออกที่วัดสลุดนะครับปี02นะครับ องค์ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับ ออกที่วัดใหม่อมตะรสนะครับหรือวัดบางขุนพรหมเก่านะฮะ <coughs> ด้านหลังจะปั๊มตาประจำรุ่นนะฮะอันนี้จะเป็นปี43นะครับรุ่นอุดมมงคลนะครับ พระจะโรยผงเก่านะครับ กล้องก็จะขึ้นหมอกเลยนะขออนุญาตอีกทีนะ นี่ครับ จะเป็นเม็ดผงเก่านะครับนี่นะ นี่ครับที่ทางวัดเก็บไว้นะครับแล้วก็มาบดโรยไว้นะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมอยู่นะครับเนี่ย เป็นผงเก่านะครับโรยไว้นะฮะ นี่ด้านหลังปั๊มตายางนะครับประจำรุ่นนะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับอาจจะไม่มีกล่องนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่400 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่ องค์ต่อมานะครับอันนี้เขาเรียก เกศาคูบาเขาปีนะครับ นี่นะลำพูนนะครับด้านหลังจะเป็นยันอุนะยันอุจมนะครับ เลี่ยมเก่ามานะครับตรงนี้นะ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ ครูบาขาวปีนะครับ เกศาครูบานะครับ นี่นะ เป็นยันนะ อันนี้เลี่ยมเก่ามาเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะครับ เกศาคูบาขาวปีนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่500 บาทนะครับองค์นี้นะครับ เปิดไว้พี่ใครชอบนะครับ ของครูบาขาวปีนะครับเกศานะครับ องค์สุดท้ายนี่จะเป็นนางพญานะฮะ กุวัดคลองกระเทียมนะครับสุพรรณบุรีนะครับ องค์นี้จะมีกิ่งด้วยนะครับกิ่งดังนะ น่าจะได้ยินนะเนี่ย องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับ นางพญากู่วัดคลองกระเทียมนะครับ นี่นะมีกิ่งนะกิ่งดังนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบภาพไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ